สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่าครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาบ้านๆครับราคาเกษตรกรอ่าพาพี่น้องมาหางัวงามอยู่อำเภอบรบือคือเก่าครับวันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดบ้านของพ่อวงครับพ่อวงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ผม ครับพบกันอีกครั้งแล้วพ่อเนาะ
ครับผม
วันนี้ได้มาหลายตัวหลายคมมาพ่อ
ในงัวทองกับหลายคมเนี่ยครับ
โอ้งัวท้องหลายตัวเลยพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็แม่ลูกจะคมบ่มื้อนี้
แม่ลูกมีคมหนึ่งครับผม
แม่ลูกหนึ่งคมแล้วก็แม่ท้องก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ท้องนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าพิกัดตั้งอยู่บ้านไหนก็พ่อ
บ้านเล่างงครับผม
บ้านเล่าโง่งตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะพ่อเนาะ
ครับ
การรับประกันตำนี้ก็จักมือพ่อ
ตำหนิ
ครับผม
สักคนนี่แหละครับ
อ่าจะเอาจักมือพ่อ
เอาจักสิบมือครับ
สิบมือเนาะรับประกันตำหนิครับสากลสิบวันครับพี่น้องพี่น้องไปมือสองมือก็เห็นครับพี่น้องอ่าตำหนิ
ครับ
สากลคือกาโตกาถอนหนาด่างหางดอกสี่โค้งสุดนี่แหละครับพี่น้องหลักๆอ่าการขนส่งส่งฟรีจากโลกครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโลครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโลเมตรแรกแต่ว่าส่งในทั่วไทยนะพ่อเนาะ
ครับ
พี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรมา อ่าขออนุญาตเป็นตัวแรกแหกหมานครับพ่อเป็นตัวใดก่อนครับ
ครับ
ตัวตัวนี้เนาะ
แม่แดงเนี่ยแหละครับ
อ่าเป็นแม่แดงอ่างใหญ่ๆตัวนี้ท้องเดือนละพ่อ
ห้องนี่แหละครับโอ้ยแต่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  อยู่ในใบนี่แหละครับผม
เอาอยู่ในใบนี่ดีครับผม
มันหกเดือนบ่ครับ
อ่า ท้องหกเดือน ตัวนี้ท้องกับอ่าสติงเล่อ่ากำหนดคลอดหามีหน้าหกเจ็ดท้องหกเดือนอ่างใหญ่ๆเป็นท้องที่เท่าไหร่ครับ
ท้องที่สามในท้องครับ
ท้องที่สามเนาะ
ครับ
ท้องหกเดือนกับสติงเล่ครับพี่น้องอ่างใหญ่แข้งขาใหญ่สูงประมาณร้อยอ่าสี่สิบบวกบวกครับสี่สิบห้าบวกลบครับแต่ว่าตัวนี้ได้เรื่องกระดูกใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ อ่าจะเป็นเครื่องอมนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่า นี่โคนหางใหญ่ๆแบบนี้หางลามลากดินเลยครับ นมสี่ไม่มีติ่งนะพ่อเนาะ
ครับล้มบ่มิดจริงครับ
อ่า ท้องหกเดือนกับสติงเล่
ครับผม
อ่าตำหนิไม่มีตัวนี้เปิดราคาไปตัวไหนครับ
ผมเปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
ตัวใหญ่ครับจ้างน้อยนี่ที่บอกสองหมื่นเก้า
ครับ ครับ
เอาพี่น้อง แม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ สองหมื่นเก้าพันบาทของหกเดือนกับสติงเล่
ครับผม
อีกไม่กี่เดือนก็ได้กินน้องเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องไปรุ่น ไปรุ่นเพศเอาครับพี่น้องนี่อ่า
มายางเพิ่นเมืองโลกไปมามา
ตัวใหญ่ๆ อ่านี่ครับ
ยางเมืองกันน่ะ
อ่างใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้หนาใหญ่ สองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องเมืองตรงมั่วตัวบักใหญ่ครับสองหมื่นกว่าบาท
ตำหนิบ่มีหรอกครับ
ราคานี่ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยครับอ่าแข้งขาดีไม่มีตำหนิ อ่าตัวต่อไปเลยครับก็
เอาอีล้นแดงนะครับ
เอาแม่โลดเนาะ
ครับ
สำหรับผู้ใดบ่มักงัวเขา กับมีงัวโลดให้พี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่โลนสถานะตัวนี้ท้องบ่พอตัวนี้
ท้องครับ
ตัวนี้ท้อง
ท้อง หกเดือนกันแหละครับ
ตัวนี้ก็ท้องหกเดือนเอาท้องแก่คือกันครับ อ่างใหญ่เงาๆครับ
ครับ
อ่าตัวนี้ท้องนะครับพี่น้องอ่า ท้องกับ อ่าร็อกกี้นะครับพี่น้องร็อกกี้เอกสารใบหลอดมีครบนะครับ อ่ากำหนดคลอดเดือนมีนาคือกันหกเดือนด้วยกัน รอกินน้องทั้งสองตัวเลย
ครับผม
อ่าผู้ใด มักหัวโลนครับตัวนี้ สูงประมาณร้อย สี่สิบอ่าบวกบวกครับไปฮอดสี่สิบห้าครับพี่น้องประมาณร้อยสี่สิบบวกบวกตีต่ำๆไว้ละกัน ท้องหกเดือนกับร็อกกี้
ครับ
อันนี้ท้องที่เท่าไหร่พ่อ
ทองที่สามเป็นทองนะครับ
ข้อที่สามพอกันเนาะ
ครับผม
อ่าไปลุ้นเอาพี่น้องสิยกคู่ก็ได้แต่ว่าไงพ่อมันกันเลยครับพี่น้องแข้งขาไง ตำหนิไม่มีนะครับอ่า
มีอันล้มติงน้อยหนึ่งอยู่ครับผม
เอาตัวนี้นมติงอ่ะแต่ว่ากับบริส่งผลในการให้ลูกครับพี่น้อง
ครับ ครับ
อ่านมติงแต่ว่าก็แจ้งพี่น้องไปก่อนสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติเรื่องนมติงเนาะแต่ว่าตัวนี้ได้ใหญ่ครับได้ใหญ่ยาว
ครับ
แล้วก็แม่หัวโลนครับพี่น้องท้องหกเดือนกับร็อกกี้
ครับผม
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
ผมเปิดไว้สามหมื่นครับผม
สามหมื่นทวนนี่สิครับ
ครับผม
ต่อได้อีก
ครับ
อ้าวนี่คืองวดทอง หกเดือนครับพี่น้องงวดทองแล้วก็กับแม่บอกตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ สามหมื่นบาทถ้วนต่อรองได้จึงได้กระลอกสามครับพี่น้องต่อใส่เงินของเรา
ครับ
อ่าตรงฟรีพร้อมร้อยโล ตรงในตัวไทยครับพี่น้องนี่สูงๆใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ นี่ ตำนี้คือถ้าพี่น้องมตีคือมีนมติงแค่นั้นแหละครับ
ครับ ติงน้อยหนึงครับ
ติงหน่อยหนึ่ง <laughs> เอาตัวต่อไปครับผม
เอาโลดนี่คือกันนะครับ
อ่ะตัวนี้ก็เป็นแม่หัวโลนเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นสายเทาครับพี่น้อง อ่าเป็นแม่เทาแต่ว่าจะเครื่อง อ่า น่าจะเป็นเครื่องอบนะพอเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ทองก็ไปครับ อ่าตัวนี้มีใบเดี๋ยวขออนุญาต
เออ ครับผม
เออตาม ท้องกับปอร์เช่นะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้กำหนดคลอดเมษาตัวนี้ประมาณห้าเดือน
ครับ
เนาะเพราะว่าสองตัวแรกมันคลอดเดือนมีนาหกเดือนตัวนี้ก็ต้องคลอด เมษาก็ต้องห้าเดือน กับท้องกับปอร์เช่ครับพี่น้องทับปอแดงเลยครับ แม่เท่าหัวโลน สูงประมาณร้อย ตีต่ำๆไม่ร้อยสี่สิบปวกครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหาวัวทองผู้ใดมักรุ่นล่ะครับพี่น้องนี่ อ่างใหญ่ๆแบบนี้ครับ ว่าล่ะเพิ่นอยากกินมันอยู่สูงครับพี่น้องเชื่องเชื่องครับโคนหางใหญ่ๆ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับตีต่ำๆไว้ ท้องห้าเดือนกับปอร์เช่ ตัวนี้ท้องที่เท่าไหร่พ่อ
ทองที่สองในทองเนี่ยครับผม
ตัวนี้ท้องสองเนาะอ่าพี่น้องสดครับ
ครับ
อ่าแข้งขาดีตัวนี้มีตำหนิหม่องไหนบ่พ่อ
บัวครับตำนี้บ่มีครับ
บ่มีเนาะนมกับซีเนาะตัวนี้เนาะ อ่ะนมสวยครับเสมอ นี่สวยๆตัวนี้พ่อเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้สามหมื่นเก้าครับผม
สามหมื่นเก้าครับตัวนี้เป็นแม่เท่า อ่าสดๆกับแม่ทองสอง
ครับ
ท้องห้าเดือนกับปอร์เช่สามหมื่นเก้าพันบาทครับต่อรองได้ครับพี่น้องส่งฟรีร้อยโล
ครับ
บางทีเกินร้อยโลก็ส่งฟรีได้นะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่มันยืดหยุ่นกันได้คุยกันได้ครับเรื่องการขนส่งแม่ตัวนี้อ่างไง
คุยกันกันครับ
อ่าสามหมื่นเก้าพันบาทครับสวยๆเลยต่อรองได้ เอาตัวต่อไปเลยครับ ตัวต่อไปอันนี้มะแดงตะเขียวนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นแม่สาวนะพ่อเนาะ
แม่สาวทองแรกครับ
เป็นแม่สาวท้องเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เอาพี่น้อง
แม่สาวทองแรก
พบกันรอบนี้ท้องเรียบร้อยครับ ท้องกับปอร์เช่ครับผสมเดือนตุลาพฤศจิกาธันวากับท้องประมาณสองเดือนเนาะ
ครับผม
ท้องสองเดือน เป็นแม่สาวท้องแรกครับพี่น้องรับประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยทุกตัวนะพ่อเนาะ
ครับผม
คือมีคลิปวิดีโอการตรวจครับ
ครับผม
นี่แดงๆนี่อยากกินน้ำข้นครับ <laughs> อ่ะ ตัวนี้แดงบ่แดงตะเขียวครับตัวนี้อ่ะ สูงประมาณร้อย สี่สิบครับพี่น้องประมาณร้อยสี่สิบ ตะบาแดงโบดครับแดงโบดครบเครื่อง อ่างใหญ่ สูงร้อยสี่สิบพี่น้องใครชอบสีแดงแล้วก็เป็นสาวท้องแรกครับ นี่เดี๋ยวดู ถ่ายถ่ายครับพี่น้องนี่ แดงแดงบ่แดงตะเขียว <laughs> อ่ะสีแดงเข้ม สวยๆเลย ตำหนิไม่มีนะครับพี่น้อง
ผมมีตำหนิครับผม
เป็นแม่สาวท้องแรกครับสีแดงแดงเข้มๆแบบนี้ ตัวนี้เปิดราคาไปตัวไหนพ่อ
ผมเปิดไว้สามหมื่นครับผม
สามหมื่นคือกัน
ครับผม
อันนี้คืองัวทองพี่น้องแล้วก็ทองแล้วก็สีแดงแบบนี้ครับ
หัวทอง รับประกันแล้วครับตรวจเรียบร้อย
สามหมื่นบาทครับวัวท้องสองเดือนกับปอร์เช่ ประกันท้องประกันตำหนิมีคลิปวิดีโอการตรวจครับอ่ะพี่น้องแดดมาแล้วครับพี่น้องนี่สีจริงครับพี่น้องสีแดงเข้มแบบนี้แหละ สามหมื่นบาทครับพี่น้องนี่สวยๆแดงๆเอ็มถูกแป้งเอาแดงไปก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่า สีไม่แดงมันมีแห้งเกี้ยวหยาที่เพื่อนว่าที่ว่า <laughs> นี่จัดให้เลยครับประวงผู้ใดมักสีแดงมีทุกสี สีแดงสีเทามีเบิร์ดครับวันนี้งวดทอง อยากกินน้ำข้นกับจิงเชียง สามหมื่นบาทครับต่อรองได้อีกครับพี่น้องตัวนี้สวยๆเลย อ่ะตัวต่อไป อ่ะตัวต่อไปเอางัวสาวนะพอเนาะ
ครับผม
เอาสีบักตาลสุกครับอ่าเป็นงัวสาวหนังหนา อ่าแข้งขาใหญ่ อายุประมาณเท่าไหร่พอตัวนี้
ปีกว่าๆนี่แหละครับ
ประมาณปีกว่าๆผู้ใดกำลังมองหางัวสาวครับปีกว่าๆสูงประมาณร้อยสามสิบ อันนี้ก็เรียกบดบดครบเครื่องครับพี่น้องครับบดครบถ้วนครับอ่าโคนหางใหญ่ๆแบบนี้ครับปีกว่า สูงร้อยสามสิบอ่ะงัวแม่สาว ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
ผมเปิดไว้สองหมื่นสี่ครับผม
สองหมื่นสี่พันบาทครับอันนี้คืองัวสาวหนังหนาแล้วก็เป็นงัวโบดครับพี่น้องมาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็อยากหยอกตะคุณครับ เดี๋ยวแผ่นหลังของกว้างแบบนี้ อ่ะหนาๆตันๆแบบนี้นะครับ
อาจจะพี่น้องสนใจ
อ่ะผู้ใดกำลังหาสีนี่ครับสองหมื่นสี่พันบาทต่อรองได้
ครับ ครับ
ส่งฟรีอีกร้อยโลครับส่งในทั่วไทยอ่ะสวยๆเลยครับ นี่ ส่วนแม่แดงสามหมื่นนะครับเป็นงัวสาวทองแรก ประกันพร้อมประกันตำหนิอ่ะ ไอ้หลา เอออ่ะนี่อ่ะเบิ่งทางนี้น้ำ อ่ะพี่น้องนี่สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องหนาๆเลยบดกบเครื่องเอาตัวต่อไปเลยครับพ่อ
ครับ เอาแม่ลูกครับผม
เอาเป็นแม่ลูกเนาะ
ครับ
อ่าแม่ลูกอันนี้ลูกปูลูกแม่พ่อลูกปูติ
ลูกภูครับผม
อ่าโอ้ลูกปูตัวดีตัวตัวงามนะครับ อ่านี่ลูกยางรอเลยอนาคตเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงเลยครับ
ครับ ครับ
ผู้ใดต้องการสายผูสายขุนเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้แม่นี่ผสมที่พ่อ
ครับ
แม่ผสมกับช็อกโกแลตนี่เนาะ
ซอกแรกตรวจเรียบร้อยครับผม
เอาแม่กระท่อละติ
ครับ
เอาแต่ว่าซื้อสองได้สามเนาะ
สี่สองในสามนะครับ
ลูกลูกอายุเท่าไหร่แล้วพ่อตัวนี้
ลูกเสียอายุเท่าไหร่หก
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนเนาะ
ปีหกเดือนครับ ครับ
เพราะว่าแม่นี่ผสมตุลาพฤศจิกาธันวา กับประมาณท้องเดือนที่เขาสองเดือนเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นลูกโตที่ไหนพ่อลูกใต้
อยู่ในท้องเป็นตัวที่สองครับผม
ในท้องนี่เป็นตัวที่สองแม่สูงประมาณร้อยเบียดเบียดเป็นเกือบร้อยห้าสิบครับพี่น้องอ่ะตีไปร้อยสี่สิบห้าบวกบวกแม่เป็นเครื่องอ่า อมครับพี่น้อง แล้วก็โบสประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เบื้องการจ่ายลูกของเพิ่นครับนี่ลูกปูครับ ยางรอเลยครับพี่น้องอนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้ แต่ว่าจ่ายลูกเก่งครับตัวนี้ เดี๋ยวตาไปรุ่นตัวนี้คลองเอาพี่น้อง คมนี่แบ่งให้พี่น้องเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นเจ็ดครับผม
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนี่คือแม่ทองนะครับพี่น้องแม่ทองกับช็อกโกแลตอีกเกือบสิเข้าสองเดือนตรวจท้องเรียบร้อยครับ
สี่ สี่
ประกันท้องประกันตำหนิ
สี่สองในสามครับผม
ซื้อสองในสามครับคมใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันบาท ตีไปถ้าโตละหมื่นสองหมื่นกว่าเนาะอ่ะพี่น้องแม่กระทองครับราคานี่ก้อนต่อนะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อได้อีกครับนี่แม่สูงเกือบร้อยห้าสิบกับร้อยสี่สิบห้าบวก อ่าประกันท้องประกันตำหนิไม่มีตำหนิ โคมนี้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
ครับ
บ่ต้องรุ่น <laughs> อ่ะนี่ลูกตัวดีเบิดได้พ่อ
หมดแล้วครับผม
เบิดแล้วเนาะเอาถือว่าวันนี้ก็เอางัวมาแบ่งปันพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ก็ เขามาชมตัวจริงได้หรือโทรมาสอบถามวิดีโอคอลได้ครับพี่น้องวันนี้มีแม่ลูกครบหนึ่งแล้วก็แม่ท้องหลักสอง ส่วนแม่สาวทองแรกแดงๆตัวนั้นก็สามหมื่นสาวน้อยก็สองหมื่นสี่ครับ ราคาต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อเนาะ
ครับผม
แถมกับส่งฟรีไกลๆกับ โทรมาสอบถามเมืองเนาะ
ครับ
คุยกันได้ครับพี่น้องสำหรับคลิปพ่อฝากเบอร์ท้ายคลิปนะครับผม
ศูนย์แปดสองครับผม
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์
หนึ่งห้าสามแปดครับผม
หนึ่งห้าสามแปดนะครับพอวงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ
อ่ะสวัสดีครับผม